เฮ้ยเหยียบเว้ย พี่น้อง เฮ็ดบางนี่พี่น้องนี่นะเลี้ยงกันคักอีหลี
โดนซุมจักว่ามันสิ จัก
สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมาตามล่าหาเห็ดตามฤดูกาลค่ะพี่น้องคะนี่ ผู้ข้างหลังเฮานี่เลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า
เฮ็ดหยังพาพี่พาน้องไปหาเฮ็ดหยัง
เห็ดเผาะค่ะพี่น้องเห็ดเผาะตามฤดูกาลค่ะ ไปค่ะพี่น้องไป
นี่ นี่ นี่บ่ต้องเคลียร์เลยนี่
ใช่พี่น้อง
เก็บเอาคือแต่ถ่ายว่า
ปาด
นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
พยยันหมานอีหลีตัวนี้
เห็นบ่นี่
เอิ้นแม่จะมาแหน่
เห็นบ่นี่นี่
ใช่พี่น้อง ผู้น่ะโอ้
นี่
ผู้ดวงเขาเจ้าคือเลียวเห็นเนาะ
อ๋อ ก็เห็นมันบานดอกหนึ่งนี่นี่นี่ เห็นบานดอกหนึ่งหา
โอ้พี่น้องเห็นแล้วโอ้
เก็บเอาทำไม
โอ้ให้ข่อยเก็บเพราะอัน
แหกมาน
แหกมานข่อยในเด้อพี่น้องเด้อข่อยผู้บ่บ่ค่อยมา
ก็ได้ปูน ปูน
เห็นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่
ข้อยก็ว่าข่อยบ่มีประโยชน์แต่ข่อยเลี้ยวสูงโพด แบบเลี้ยวต่ำๆ
หาเฮ็ดนี่ไปหาใจฮ้อน
ย่างลูๆๆไป
เอาละหมดดอกหนึ่งเลยนะ
เอาแล้วพี่น้องเบิ่งแน่นั่น นี่พี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้องว้าย
เหยียบไปเบิดเลย ตอนเฮา
ข่อยก็ย่างไปคือกันแต่นี่นะข่อยหากบ่เห็น
แม่นได้มันยัง
อืมสิได้ของยายเอ้ยยายเริ่มเห็นแล้วยายวะ เริ่มได้แล้วยายวะมีกำลังใจแล้วยายวะ ใช่เข้าใจ
เคลียร์เด้อ
ที่อยากว่ามันแตกอีกอันนี้
เอาก็บ่เคลียร์บ่เห็นเนี่ยทุกมันบ่ทันได้โผล่
อืม
มานบ้านพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้เห็ดเผาะ เนาะ เฮ็ดหยังอะน่ะเฮ็ดละโงกบ่นั่นน่ะ นี่มาเบิ่งดูเฮ้ย เฮ็ดหยังอะเนี่ย เฮ็ดละโงกหรือเฮ็ดสัง
นี่เห็นงูขาว
แม่นบ่
นี่แหละเรื่อง จะลงครับ
เฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องเฮ็ดละโงกบ่
เฮ้ยแม่ยังเอ้ย
คือเฮ็ดผึ่งเนาะอันนี้นะ นะ
ถามอยู่มั้ง
เฮ็ดผึ่งอันนี้นะ นอนกินจนสิเบิดแหละ โอ้โหโหกะ พี่น้อง แม่รู้จ่อยเฮ็ดผึ่ง อืมกินเฮ็ดผึ่ง
โอ้จะไปกินเนาะ
อืม เป็นบ่ยาก
เนาะพี่ ขึ้นมานั่ง
ว้าจังน้อยพอพาได้ไป
มาเหยียบยัง อืมจักหน่อยยังไป
ตายว่าเออปวดกายว่านนี่เถอะ
พอดีหมู่เขาเมื่อป้าเจ้าเมื่อตายไปยากกว่าบันน้องแค้นนะฮะ
เออ เขาไปชนน้ำหมูเดี๋ยวพี่
หลายโล
ช่องซ้ำโล น้อยน้อยน้อยใหญ่ เอากระปุกค่อยก็ได้ กระเพี้ยนโตเขาถามเขาสิเมื่อดังผีบอก
เออเนี่ย
น้ำกัน
ใจยันมาตัวเอง
เลยเท่านี้ละพี่อยากกันยุ่งก็บ่ได้ก็มีหกสิบเอาเจ้าเลยค่ะ มันบ่รุด
มาเลย มันเป็นประตู ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าอีกที่หนึ่งนะครับ พี่น้อง โอ้ดีครับ ไปเลยพี่น้อง มันมันเห็นเอาดอกดิ
อืม เห็นบ่ ใช่ใช่
โอ้ยหิน
โอ้ยหาเลย
อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังน่ะ
เห็ด
โอ้เฮ็ดพอจินี่ อืม
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่มื้อนี้ มื้อนั้นบ่มานปานใด
ฝนมาแล้ว
มื้อนี้มานอยู่ เฮ็ดเพาะ
เห็ดพออยู่นี่เบา บนนักคือแถวนั้น
เฮ็ดเพาะภูเด้อจ้านี่ เมื่อกี้เฮ็ดเพาะโคกนี่เฮ็ดเพาะคู่พี่น้อง
เอา
<laughs> มื้อนี้เฮาสิเป็นตากล้องอีกแล้วจ้าถ่ายพยยันผู้เดียวมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็น บุคคลที่หาเห็ดหมาน
แต่งตัว สุดเก่าเด้อพี่น้องสุดหมานเด้อนี่
อืม อย่าว่าใส่เสื้อตัวเก่าเด้อจ้า ซักแล้ว
ใส่เสือนี่ละหมานหากินหมาน
อืมหากินหมานแล้วล่ะ นี่พี่น้อง เห็ดเพาะผู้ เอ้ามันอยู่ตามน้ำมันนี่เลยคอยว่า คอยบริเคลียร์ได้คอยย่างเบิ่งนี่ซื่อ
เออมองไม่แต่มองงาไม่ด้วย จ้างมันก็มีอยู่นี่
อืม
ที่พออีสาน
หยอดผักหวานค่ะพี่น้อง หอมขนาดเลย คอยเห็นเห็ดโพแล้วพี่น้อง นี่ เห็ดเพาะผู้ได้นี่ โอ้ นี่ยันเขียอยู่พวก เดี๋ยวพี่น้อง เขาว่าเห็ดนี่นั่นเห็ดอีหลีเฮ้ย
เฮ้ย
ดอกอุดมสมบูรณ์อยู่นี่
ห่างเป็นบ่ เพราะว่าเห็นมัน
เห็ดนี่นี่
ไหลมาจากข้างบน
นี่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 ห้อยเห็ดนี่
กระดาษนะ
มันบอกใส่ ใส่ใส่
อืม
นั่นพ่อเห็ดแล้วพี่น้อง พอแล้วเห็ดเห็ด
นะ
อ้า พอแล้วพอแล้วแถวนี้แหละ พี่ อืม
เดี๋ยวเคลียร์เอา
อันนี้มันจอกินพี่น้อง
เห็นบอกเห็นเห็นแล้ว
เห็นหมองเห็ดแล้วพี่น้อง
ทีละทีละโอ้โห
ใช่ใช่
บวงตายที
อืมพี่น้อง เห็นเห็ดแล้วเด้อป้าบวงก่อน ป้าบวงก่อนเอามือเอา ไปเบิ่งน้ำพ่อใหญ่ยันก่อน ใส่พ่อใหญ่ใส่ ใส่พ่อใหญ่ โอ้
จะมียังโจมัน
โอ้ บงบง เห็นหมองมันแล้วพี่น้อง
เคียบาง
มองแล้ว
คันเห็นมองแบบนี้นี่นี่นี่
เห็นมองแล้วพี่น้อง
นี่
นั่นนั่น ไปไปเฮาเลาะหา
โอ้ย
ไหน
โอ้ยเหยียบเบิดหรอบ่จะเข้าย่ามเด้อที่เด้อ
เออเออเออ เพีย ว้า
เหยียบเป็นหน้าเป็นหน้าไปเด้อ
พี่น้อง เห็ดเฮ้ อืม บ่หอยยังอ่ะเนี่ย หอยทากโอ้โหพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเห็ดภู เห็ดภูใหญ่คัก ผลพยายัน
มาพี่น้อง
เริ่มมานแล้ว
โอ้ยเป็นไข่น้อยอยู่นี่
อืมไข่ก็หลาย เด้อเคลียร์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไข่มันพี่น้องน้อยๆดูเนี่ย ไข่เห็ด ไข่เห็ดพอน้อย นี่เด้อนี่เด้อนี่ นี่ อุ้ยมันกำลังเกิดพี่น้อง
ปากปาก
อย่าปาก ปากเด้อพี่น้อง
ปากดังปากดัง
เขาสิมาพอ ว้าย ไข่น้อยมัน นี่ไข่มันพี่น้องโอ้โหมันหากำลังเกิดตัวในนี่นะ
ฮะ
อันไข่น้อยมันบักหลายหนึ่งนี่
ก็ต้องเก็บไปสักหน่อยนึง
ว้ายพี่น้องเอ้ย
มันเหยียบบ่หรอบ่
จักเกียบแล้ว อืมพอยัน มือสมัง พี่น้อง นี่นะ ตัวนี้อีกแบบ มันไปทางตามทางน้ำไหล ทะละคุดเด้อนี่ ทะละทะละเคลียจิ้มเอาแต่หนาดินเฉยๆ คอยเหยียบไว้ดอกเมื่อกี้ ให้ก่อนสิ
ว่าแล้วมันไหลลงไปหัน แดงเฮ็ดพอมัน จุงเทิงอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ทาง
อืม เห็ดโพใหญ่ในมันใหญ่ใหญ่เลย เสียเบิ่งบ่ดีพี่น้องเหยียบคอยเหยียบมัน อยู่น้ำมันนี่ละคอยนั่น อยู่น้ำมันนี่ละ โอ้ย นี่พอยันหาวันวาน เออ <laughs> ไม่ดีดหนาโอ้เจ็บเลย เออว่าสัน
ข่อยบ่เข้าใจว่ามัน
ปืดพญยัน
หมานพี่น้องหมาน หมานเสือหมาน เสือหมานมันใช่เสือหมานมากคือเก่า
อืม อืม นี่ อันนี้คือ ไข่มันพี่น้องยังน้อยๆอยู่ ปกไว้ มันหากะเกิด ฮะ โอ้ย นึกว่าเห็นพอเอ้ยพี่น้องนี่ อืม มองน้ำไหลลง มันมีลูกมันพร้อมเด้อเอ้ย หาเบิ่งอีกคน มันอยู่น้ำมูนี่ละคอยว่า พูนพอยันอยู่พุ่นเด้อมันนี่ ตรงเคลียร์เบิ่งพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเลย ปวงเคียงพี่อันนี้ลูกมัน ผลรีบแล้ว ผลลงเม็ดแล้วเด้อ ไข่มัน ไข่เห็ดเผาะ ไข่มันหลายหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้มันหากะเกิดมันเนี่ยไข่มันบักหลายเลยเนี่ยนะ เสือมันที่สิเป็นเห็ดนะจ้านี่มันแน่พี่น้อง มาอีกรอบหนาพุ่นเด้อจังสิได้กินมันนะ มันจะเสือเห็ดโพนะหมูนี่มันแน่พุ่นนะ ส่วนมากคนก็บ่ค่อยขึ้นมาฮอดพี่หรอกจ้า มันสูง เรียน แช่ โอ้ยอี แช่เป็นไง
นั่นเสร็จแล้ว
เห็ด เห็ดโพมันน้อยหมุนไปเลย มันหากะเกิดโอ้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวอันแดดอยู่เด้อมาเนี่ยนะ
อยู่
มันแต่ไข่
ดากแล้ว
เลาะและน้ำมันนี่ละ
ขาดดากพี่น้อง
ลงมองนี่ก็นะ มันจะมีอยู่ได้หมองนี่ก็ได้ เสือเห็ดเพาะมันไหลลงมาน้ำมันนี่แหละ เงานี่พี่น้องจื้อไว้เด้อหลอบหนาถมไว้อยู่บักหลายๆนี่
นั่นเกิดมา
ว้าพอแล้วพี่น้อง อืมลงมาตามทางน้ำไหล
นี่แสดงว่าเขาอ่านเกมถือละ
อืม
แสดงว่าไม่ถือแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือคือคือ
ใช่
เออ ไปดูดู
โอ้เด็ดพี่น้อง
เกี่ยวบ้างหรอ
เดี๋ยวคนอีกก่อน อืม แดดมากแล้วพ่มน่ะฝนแบบนี้แดด หาเขียดอีกบางก่อนเด้อ ของข่อยสิเห็นบ่ล่ะบัดนี้
ซื้อกินก็บ่แซ่บดอก
เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
หาเองครับ
โอ้ยยุ่งกะไร นี่พี่น้อง นี่นะ อันนี้ไข่มันอันนี้นะ ว้านี่เสื้อมันนี่นี่นี่อุ้ย มันกำลังออกพี่น้องมึงนี่ เสื้อเห็ดโผ โอ้ย ฮ้อน พี่น้องเอ้ย อืม อืมมันกำลังออก มานมานพี่น้องมานมาน
มาทั้งมวล
ถึงมานถึงมวนถึงห่อนถึงเมื่อย ผู้ผู้ผู้ใหญ่ยันอยู่ผู้ทางหนาคอยผู้ มาได้ได้คะพ่อใหญ่ยัน
เห็ด
ใช่ค่ะ ส่วนพี่น้องเบิ่งในหม่องใด โอ้ย
สองดอก
ต้องอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยอู้ไข่มัน
มันกำลังออกเนาะ
อืม
ฮะ
อืม ตัวนี้ครับ
โอ้พี่น้องพุ่นอยู่โขดหินผู้
เหยื่อเสือนี่ เขียวเหงาๆอยู่
เสือหรือเห็ด
เสือเลย เห็ดก็มี
พี่น่ะคืออีดีเลยค่ะ พี่น้อง ดอกงามมิลี ว้าย นี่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  นี่พี่น้องเห็ดเห็ดแดะนี่ โอ้สมาดอกใหญ่แท้อันนี้นะ พวกนี้ดอกใหญ่อีหลีมันไม่อยู่ในซอกหินนี่
เป็นบุญ
ว้า พี่น้อง เห็ดโผสมาดอกใหญ่คักแท้ ปืด เห็ด เดี๋ยวพี่น้องนี่ค่ะ เฮ้ยเหยียบเว้ย พี่น้อง เฮ็ดบางนี่พี่น้องนี่นะเลี้ยงกันคักอีหลี ปืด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  บ่มีไผมาดอกถ่ายรูปมันเด้อพี่น้องเอ้ย พา ฮะเป็นหยัง
เฮ็ด
ว้ายพ่อใหญ่ยันกับพ่อเฮ็ดพี่น้อง อยู่กันสองผัวเมียเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ยายน่ะบ่ขึ้นมาน
ยายยอมแพ้
ำยายยอมแพ้ไปนอนอยู่เถียงแหละพี่น้อง
ก็อยากมากเลยยาย
ผู้ยายยายไปคุ้มมา นี่พี่น้องเอ้ยนี่ยังบ่เบิดเด้อพี่ พี่ อืม เฮ็ดพอผู้เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
เดี๋ยวเป็นพอแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพ่อมองมันแล้วจ้าพ่อมองมันแล้ว อืม มองบ่มีผู้ใดขึ้นมานี่นะ ไข่มันก็หลายสิออกอีกอยู่ บ่ต้องถามข่อยเด้อไผก็ได้ <laughs>
หลายเป็นหลายพี่น้องเอ้ย
พี่พี่น้องเอ้ยมองเดียว
อยากโอ้ ตั้งน้ำ
เดี๋ยวข่อยเบิ่งอีกก่อนเด้อ หาอีกคนผู้ผู้ใหญ่ยันอยู่ฝั่งผู้แวบแวบ แดดคัก นี่ดิ เฮ็ดแล้วนี่แม่นบ่นี่
อืม
น้ำไหลลงมา นี่ต้องขึ้นไปยังสิ
นี่
บ่ แกงเห็ดเผาะ